14/14 ค่ะ EP 14/14 14 plus 14 20 28. You go to marry the girl 28 year old. ยาวครับผมยาวครับผมมา ขอโอกาส ขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม ขอคืนดีขอโอกาสอีกครั้งนะ มองในโซเชียล สองมอง เลิกไม่ได้ โอ้ยสาดีใจ อันนี้คือเป็นความคิดของเขาคือเมื่อกี้เนาะที่ การเงินใช่ไหมก็คือ เอาไปใช้จ่ายกับมือที่สองอยากเป็นโลกใบที่สอง ฉ่ำค่ะดูดิเปก็ฉ่ำดูสิ โอ้โหอลังการงานสร้างแบบ มีเท่าไหร่พ่อทุ่มหมดเลยเนาะแล้วดูบุคคลนี้ดิ โอ้โห The Empress คุณสงสาร The Empress แต่ว่าเฮ้ย เนี่ยทำอะไร อยู่ใกล้ๆนะเอาหนังกระติกยิงสักทีหนึ่งแล้วเนี่ยคนนี้เนี่ย มันไส้เว้ย นั่งแบบหล่อ ให้เขาไปขององไงเขาไม่ไปขอศักดิ์ศรีก็มีเว้ย หาเองก็ได้เว้ยเฮ้ย ก็เลยแบบมีรักซ้อนไงก็เลยแบบ ชดไงก็เลยเอาไป บุคคลที่สามเลยแล้วกันเนี่ยเปชั่น ความรัก ความสุขเงิน ทุกสิ่งอย่างคือให้บุคคลนี้ไปหมดเลย แล้วก็แบบอันนี้ก็คือแบบ ปิดหูปิดตา คือแบบประมาณว่า ฉันทำอะไรก็ได้โตแล้วทำอะไรก็ได้มีเงินไง เงินของฉันฉันจะทำอะไรก็ได้มันสิทธิ์ของฉันคือแบบไม่สนโลกไง ประมาณว่ามันเขาอยากจะตัดขาดกับบุคคลนี้แล้วไง หมายความว่าเลิกไม่ได้ใช่ไหมแต่ไม่เขาก็ตัดขาด ตัดขาดไปเลยตัดขาดแล้วด้วยตัดขาดไม่ติดต่อไม่สื่อสาร ก็คือไม่ติดต่อไม่สื่อสารเลยก็อยู่แบบบุคคลนี้ช้ำ ความรัก ก็มีให้กับ บุคคลใหม่ คนในครอบครัวเลย อันนี้ก็กินดีอยู่อุดมสมบูรณ์ไงกินดีกินฉ่ำ เปย์ซื้อทุกอย่างเพื่อเป็นการที่ เอ้ยเงินฉันนะฉันให้ใครก็ได้ดูสิเนี่ยฉันถ้าเกิดไม่อยากได้เงินฉันฉันให้คนอื่นก็ได้อะไรเงี้ย นิสัยเด็กๆว่ะ แม่บุคคลนี้นะคือ การกระทำที่แบบ เฮ้ยใครสั่งใครสอนบอกเฮ้ย อันนี้ใครไม่รู้นะบุคคลนี้นะแต่คนในครอบครัวนี่อยู่นี่ คือ เฮ้ย อะไรอะ เลขบัญชีก็มีก็โอนไปสิ ไม่เห็นต้องแบบ มาทำแบบเล่นอะไรเป็นเด็กๆได้ใช่ไหม โอ้โห ถ้าแต่งงานกับคนแบบนี้นะนิสัยเด็กแบบนี้นะ เท่าทารกเอ้ยอายุก็เยอะแล้ว ทำนิสัยโอ้โหดูอยู่กับบุคคลคนอื่นที่เห็นเขานะแบบ ผู้ใหญ่ใจดี มีเมตตาอุ้ยดูสิเปย์ฉ่ำ เปย์คนอื่นเนี่ยนะดีตรงไหน ทิ้งคนในครอบครัวไปเปย์คนอื่นดีตรงไหน อย่างเงี้ยเขาเรียกชั่ว ชั่วคูณสอง ทำไมคูณสองอะสองดาบไงชั่วคูณสอง สวัสดีครับผม หรือว่าบุคคลนี้ครับผม ไม่ได้ว่าป้าเด้อ